พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครับผมพุทธพัฒน์นะครับเมฆาสุวรรณดำรงเป็น ซี อี โอ ของบริษัท IROYAL Engineering หรือเรียกสั้นว่า IROYAL ครับขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจลงทุนกับบริษัท IROYAL ซึ่งวันนี้เป็นวัน First Day Trade เรื่องราคาเป็นเรื่องของความผันผวนระยะสั้นเป็นกลไกตลาดที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่เรามั่นใจในพื้นฐานที่แข็งแกร่งของเราเรามีทีมงานบริหารเรามีทีมงานที่มีคุณภาพที่มีความชำนาญในการที่จะขยายธุรกิจออกไปเรามั่นใจในแผนธุรกิจระยะยาวที่เราจะต่อยอดไปถึงอุตสาหกรรมอื่นได้อีกครับเงินที่ระดมทุนของเราจะใช้ในการขยายธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเราไม่มีหนี้สถาบันเงินกู้เราไม่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยเราจะใช้ในการขยายธุรกิจรวมถึงการประมูลงานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ในเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทแผนเราเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจมานานกว่า สิบห้า ปีเรามีงานเรามีความชำนาญรวมถึงเราเป็นตัวแทนของบริษัทเป็นแบบ Exclusive Dealer จากผู้ผลิตชั้นนำระดับโลกเรามีสินค้าที่มีความหลากหลายครอบคลุมถึงระบบหัวใจสำคัญของการผลิตของลูกค้าครับเรามีการบริการที่เป็น One Stop Service เรามีการบริการที่ให้ทางด้านผลิตสินค้าเฉพาะเจาะจงหรือว่า Customize ซึ่งหลังจากลูกค้านำเข้าไปใช้งานแล้วก็จะเกิดการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องเกิด recurring income ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงบริษัทเราเป็นบริษัทที่ที่ไร้ asset เราไม่มีหนี้สถาบันการเงินเราไม่มีดอกเบี้ยเงินกู้เราเป็นบริษัทที่มีความคล่องตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์หรือว่าพร้อมขยายธุรกิจออกไปในอนาคตได้เร็วครับที่มาของรายได้เราจะแบ่งเป็นรายได้จากค่าบริการและรายได้จากการบริการพร้อมการขายปีที่ผ่านมาจะอยู่สัดส่วนที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากการขายพร้อมบริการครับค้าของเราแบ่งเป็นสองกลุ่มทางด้านโรงไฟฟ้านะครับและกลุ่มทางด้านนอกโรงไฟฟ้ากลุ่มทางด้านโรงไฟฟ้าเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนกลุ่มที่อยู่ในประเทศกลุ่มทางด้านต่างประเทศนะครับในประเทศก็เป็น big name ทั้งหลายทางด้านเป็นการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโก้โกลกรุ๊ป บี แอล ซี พี บีกิมต่างๆลูกค้าทางด้านต่างประเทศก็จะเป็นโรงไฟฟ้าหงสาที่ประเทศลาวส่วนในด้าน non power market เรามีกลุ่มลูกค้านอกอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าเรามี พี ที ไอ โพลีที่อยู่ทางด้านปูนซีเมนต์เรามี พี ที ที จี ซี ทางด้านปิโตรเคมีนะครับมีไทยออยล์ทางด้าน refinery รวมถึงเรามีการขยายธุรกิจไปยังโรงพยาบาลโรงแรมต่างๆปัจจุบันเงินลงทุนที่เข้ามานะครับเรามีอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านรวมกับเงินสะสมของเราเราจะมีเงินประมาณ สี่ร้อย ล้านซึ่งเราใช้เงินก้อนนี้ในการขยายธุรกิจในการประมูลงานซึ่งเรามีแผนจะประมูลงาน สามถึงสี่ งานในปีนี้ซึ่งคาดว่าจะเกิดรายได้ภายในปี หกแปดถึงหกเก้า backlog จนถึง คิว สอง อยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านซึ่งคาดว่าจะรับรู้รายได้ภายในปีนี้ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายการเติบโตปีหน้าจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามีแผนที่ขยายธุรกิจไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับบริษัทของเราเราสามารถต่อยอดไปยังอุตสาหกรรมทางด้านปูนซีเมนต์ทางด้านปิโตรเคมีรวมถึงทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศถึงนักลงทุนแต่เรามีเรามีจุดแข็งเรามีแผนธุรกิจที่ชัดเจนเรามีแผนธุรกิจในอนาคตที่จะขยายไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆเรามั่นใจว่าเงินลงทุนที่เข้ามานะครับจะสามารถสร้างอัตราการเติบโตได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับ